นายแพทย์แอนโทนีเซทิลาโร วิธีเอาชนะมะเร็ง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นายแพทย์แอนโทนีเซทิลาโร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมโทดิสมลรัฐฟิลาเดลเฟีย ป่วยด้วยโรคมะเร็งที่กระดูกและต่อมลูกหมากระยะที่สี่ชนิดดี โรคนี้จะมีชีวิตอยู่ได้ระหว่างปีครึ่งถึงสามปีเท่านั้น ขณะเดียวกันคุณพ่อของเขาเกิดมาล้มป่วยและเสียชีวิตลงอีกทำให้เกิดความสลดหดหู่มากขึ้น อาการปวดจากมะเร็งก็ไม่ดีขึ้น ขณะที่เขาขับรถกลับฟิลาเดลเฟีย หลังจากงานศพคุณพ่อของเขา ได้สังเกตเห็นเด็กสองคนข้างทางอายุไม่ถึงยี่สิบปี ซึ่งปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยสนใจเด็กวัยรุ่นพวกนี้เท่าไหร่นัก แต่วันนี้เขากลับหยุดรถรับพวกเด็กสองคนนั้น และความช่วยเหลือครั้งนี้เอง ที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเขามากที่สุด คนแรกชื่อซีนแมคลีนนั่งต่อหน้า อีกคนบินบ็อกเบเชอร์นั่งต่อหลัง คนทั้งสองเพิ่งจบทางด้านปรุงอาหารธรรมชาติมีภัตตาคารเซเว่นอินในบอสตัน นายแพทย์แอนโทนีบอกว่าเขาเพิ่งฝังศพพ่อ และกำลังจะตายด้วยโรคมะเร็ง แมคลีนบอก คุณไม่ตายหรอกหมอมะเร็งรักษาไม่ยาก มะเร็งเป็นผลมาจากทุพโภชนา เมื่อคุณกินเนื้อผลผลิตจากนมไข่ผลผลิตแปลงจากธรรมชาติเช่นน้ำตาลแป้งสาลี และอาหารหมักดองทางเคมี คุณก็จะมีเนื้อร้าย ถ้าไม่ตายด้วยหัวใจวายก็มะเร็งนั่นแหละ ถ้าคุณไม่อยากเป็นมะเร็งก็เปลี่ยนอาหารเป็นเมล็ดพืชส่วนใหญ่และพืชผักผู้คนส่วนใหญ่ทำมาแล้วและคุณก็ทำได้ด้วย หลังจากนั้นเขาได้รู้จักกับเคนนี่แว็กแมน ผู้อำนวยการสถาบันฟิลาเดลเฟียตะวันออกและตก องค์การวิจัยทางวิชาการ ทำให้เขามีอายุยืนยาวคุณแว็กแมนกำหนดการควบคุมอาหารอย่างกวดขันอาหารที่เคยกินและชอบกินถูกตัดออกหมด เปลี่ยนมาเป็นพวกเมล็ดพืชแท้ๆ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะข้าวสองมือ พืชผัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถั่วและพืชทะเล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาต้องไปรับประทานอาหารที่สถาบันแบ็กแมนโดยไม่มีทางเลือกอื่น ก็ในเมื่อคนจะตายท้อแท้หมดอาลัยจะไปรังเกียจหรือโอหังไม่ได้แล้ว เช้าวันหนึ่งหลังจากการควบคุมอาหารไม่นาน เขาลุกขึ้นมาจากเตียงนอน เหมือนสิ่งมหัศจรรย์ อาการปวดหลังหายไปเป็นปลิดทิ้ง โดยไม่ทราบสาเหตุเขาประกาศอิสระแล้ว หลังจากสองปีที่ทรมานด้วยอาการปวดหลังแทบคลั่ง ต้องใช้ยาระงับปวดขนาดมากๆจึงจะหายได้ เหมือนถอดเสื้อคับๆออกไป ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เช้าตรู่วันนั้น เขาตัดสินใจนัดถ่ายภาพ สแกนกระดูกของมะเร็ง ซึ่งผลปรากฏว่า ไม่พบการแพร่กระจายของมะเร็ง และนั่นเป็นสัญญาณเตือนที่ดี หลังจากนั้นก็ไปที่แผนกรังสี ทำการตรวจอีกครั้ง ทุกส่วนปกติ กระดูกหายจากมะเร็งแล้ว เขาลุกขึ้นอย่างดีใจ ปลายเดือนต่อมา เขาเริ่มชีวิตใหม่ เต็มไปด้วยความสดชื่น และความหวังใหม่ ไปโบสถ์ทุกวัน ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่ากองเอกสารบนโต๊ะทำงาน การติดต่อสังคมกับบุคคลวงการต่างๆ และผู้คนที่พบเห็นบนท้องถนน เขารู้สึกเป็นคนใหม่ทั้งร่างกายและวิญญาณ